สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ เรามากันที่โรงเรียนบ้านบางใหญ่นะครับ อ ตอนนี้ เรามารายงานเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยเราไปที่ศาลากลาง เพื่อจะไปดูบรรยากาศทั่วไปนะครับว่าเขามีอะไรเตรียมพร้อมบ้าง ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรมามากมายนะครับเพราะว่า งานหลักๆเขาก็จะอยู่กันในช่วง ช่วงช่วงเย็นๆนะครับช่วงห้าโมงเย็นหลังปิดหีบไปแล้ว ก็คิดว่าคงจะ มากันอีกสัก สักพักหนึ่งนะครับจะมานะครับผม อันนี้ก็เป็นโรงเรียนบ้านบางใหญ่นะครับ จำชื่อท่านผอ.โรงเรียนไม่ได้แล้วนะครับ ว่าท่านชื่ออะไรนะครับ เอ่อ เอ่อ รู้สึกจะเป็นอาจารย์สุเมธศรีมนทกผมไม่แน่ใจนะ ท่านเคยมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโรงเรียนนี้นะครับท่านผู้ชมว่าที่โรงเรียนเนี่ย จะมี เด็กที่เป็นออทิสติกนะฮะเยอะ นะครับเป็นเปิดเป็นห้องพิเศษนะครับ นู้นจะเป็นบรรยากาศนะครับอีกสองหน่วยเลือกตั้งนะฮะอยู่ที่เป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับ ไกลๆนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับเป็นอาคารอเนกประสงค์นะครับ สอง สองหน่วยเลือกตั้งนะครับส่วนตรงนี้ ก็เป็นหน่วยที่สิบแปด สิบเก้า นะครับหน่วยที่สิบแปด สิบเก้า ตำบลมะขามเตี้ยนะครับ ที่ผมไปใช้สิทธิ์ เป็นหน่วยที่ ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้เราก็ มาไลฟ์นะครับแล้วก็ มาดูบรรยากาศการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ ของพี่น้องประชาชนนะครับผู้สนใจ ในประชาธิปไตยนะครับผม ก็ทยอยมากัน พอประมาณนะครับพอประมาณ ถ้าประมาณเห็นคนอย่างนี้เนี่ย เรา ในอดีตที่เรามีประสบการณ์ ในการทำข่าวหรือรายงานบรรยากาศการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยก็ ไม่มากนะจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบอัพ ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งวันอันนี้นี่เฉพาะพื้นที่เฉพาะหน่วยนี้นะ เฉพาะหน่วยนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราไม่ไม่เกี่ยวกับ ทั้งภาพรวมทั้งจังหวัดนะครับ อันนี้เรามามองที่เป็นภาพ ของหน่วยเลือกตั้งหน่วยนี้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศนะครับอีก อีกจุดหนึ่งนะครับที่มีคนออกมา ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับที่โรงเรียนบ้านบางใหญ่ ที่โรงเรียนบ้านบางใหญ่ก็มี ศูนย์เรียนรู้ ชีววิถีสู่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีการเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลานะฮะเลี้ยงปลา แต่ คงจะเก็บ ปลาไปแกงแล้วมั้งครับ <laughs> เพราะว่าดูในบ่อปลา ก็น้ำมันแห้งแล้วนะครับน้ำมันแห้งแล้ว ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับของคนที่ ทยอยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับลงคะแนน ในการเลือกตั้งนะครับ นายกนะครับ แล้วก็สมาชิกสภานะครับ ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ ก็อำนวยความสะดวกนะครับในการที่จะหาลำดับ ที่อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นการเลือกตั้งนะครับในหน่วยที่ยี่สิบ หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบนะครับ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านบางใหญ่นะครับผม ก็เดินไปเรื่อยๆฮะ คนก็ทยอยมาใช้สิทธิ์กันเรื่อยๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะออกมา น่าจะประเมินได้ว่า เพราะว่าวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ การใช้สิทธิ์ใช้เสียงก็ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนใกล้จะปิด แล้วก็มาดูการนับคะแนนสัก หน่วยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน่วยนี้รู้สึกคนมากันเยอะนะครับหน่วย หน่วยหน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบเอ็ด ตำบลมะขามเตี้ย หมู่ที่หกนะครับหมู่หก นะครับของเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ดูข้างในก็มีคนออกมาใช้สิทธิ์ ใช้เสียงกันพอประมาณนะครับเดี๋ยวเราเดินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับ คนมาเลือกตั้งกันมากไหมครับ เรื่อยๆนะ เรื่อยๆนะเรื่อยๆครับตอนตอนเช้านี้แบบว่าคนจะแค่ไปทำงานนะนะ มา บอกว่ามาใช้สิทธิ์ถึงก็แค่ กับผม เออ <laughs> กับเดินเดินไปไฟนู้นครับ อ่านั่นก็เรา เราก็ทักทายนะครับกับ พี่น้องนะครับที่เขามาเดิน ก็โดยภาพรวมแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ก็มีสนามฟุตบอลนะครับ ก็จำได้นะครับว่าสนามฟุตบอลแห่งนี้ ก็จะเป็น เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีการจัดการแข่งขัน เมื่อก่อนเนี่ยสนามมันจะลาดลาดเอียง แล้วก็มาในยุคผู้บริหารหลังๆก็มีการปรับพื้นสนามเนี่ยให้มัน ไม่ไม่ไม่ลาดเอียงมากนะครับก็คือยังเอียงอยู่นะแต่ว่าเอียงไม่เยอะ ก็สามารถจะใช้แข่งฟุตบอลเจ็ดคน ได้สบายๆนะครับ ก็เมื่อก่อนก็มีชุมชน แถวนี้นะครับจัดแข่งขันฟุตบอล ซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็ ก็ไม่ค่อยจัด แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะ หาผู้สนับสนุนอะไรต่ออะไรด้วยนะครับ นี่ก็เป็นโรงเรียนบ้านบางใหญ่นะครับ ที่เรามาดูบรรยากาศ การใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับของพี่น้อง ผู้รักในประชาธิปไตยนะครับ อ่าก็ คาดการณ์กันนะว่า คนจะ แต่ว่า ถามว่าช่วงเช้าคนมามาใช้สิทธิ์กันเยอะคืออาจจะเป็นคนทำงาน คนที่เป็นทำงานบริษัทเอกชนอะไรพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ออกมากันรีบ ออกมากันแต่พวกเราก็ไม่ ไม่อยากจะไปรบกวนการทำงานของทางเจ้าหน้าที่นะว่า ตอนนี้ มีคนใช้สิทธิ์ใช้เสียงไปแล้วเท่าไหร่นะครับผม ก็เอาเป็นว่าขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะขึ้น ไลฟ์อีกนะครับตามสถานการณ์นะครับมาถึงเวลานี้ก็ไม่มีเหตุอะไรที่ มีผล หรือทำให้เกิดการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งแต่อย่างใดนะครับ ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมในช่วงนี้ไปก่อนนะครับแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ